เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูกล้องติดรถยนต์นะครับ ก็ สภาพก็ยังพอใช้งานได้นะครับ แต่ว่า อาการของมันก็คือนะครับ วันที่ไม่ตรงนะครับ ก็พอเสียบปลั๊กก็จะขึ้นวันที่ 01/01 ปี 2021 เวลา 12 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวเราลองถอดปลั๊กดูนะครับ ก็ ถอดปุ๊บก็ดับปั๊บไปเลย นะครับ ก็คือปกติกล้องใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการหน่วง นะครับ เดี๋ยวพอลองเสียบเข้าไป ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันที่เนี่ย ก็จะถูกรีเซ็ตมาเหมือนเดิมนะครับ 12 นาฬิกาวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2021 นะครับ เดี๋ยวเรา สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเกิดจากแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ เดี๋ยว เรามาแกะเครื่องนี้นะครับ ดูข้างในว่า แบตเตอรี่เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยนะครับ อันนี้ก็แกะไม่ยากนะครับ รุ่นนี้ก็ ไม่มีสกรูขันมาเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับ ก็แค่เป็นตัวล็อกเฉยๆนะครับ เราเปิดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ จะเห็นแบตเตอรี่เล็กๆอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ ก็ดูแล้วมันเล็กน่าจะประมาณ 200 มิลลิแอมป์นะครับ อันนี้สภาพบวมเลยนะครับ ก็เดี๋ยว จะลอง มาวัดไฟดูนะครับ ว่าไฟ ที่เรา เสียบสายชาร์จไว้เนี่ยมัน ชาร์จเข้าไหมมันมีไฟเหลืออยู่กี่โวลต์นะครับ นี่นะครับเราวัด ไฟก็ ปรากฏว่า โวลต์ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ชาร์จก็แสดงว่า เนี่ยครับชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับน่าจะ แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับหมดอายุไปแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใหม่ สำหรับแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ เราก็ จะใช้ขนาด 500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ขนาดก็ใส่ลงในช่องใส่แบตเตอรี่ได้ พอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมาต่อสายนะครับ แล้วก็ลองชาร์จ แล้วก็ลอง วัดไฟดูนะครับว่า ใช้งานได้ ดีไหมนะครับ อันนี้เราก็วัดไฟดูแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 3.8 เกือบ 3.9 นะครับ อันนี้แบตยังไม่ได้ชาร์จไฟ นะครับ อันนี้นะครับแบตก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไป เดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะครับ ว่ามันทำงานได้ปกติไหม เดี๋ยว เราลองต่อไฟก่อน โอเคครับหน้าจอติดกล้องใช้ได้ ก็เดี๋ยวสถานะแบตตอนนี้ก็ กำลังชาร์จนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองถอดสายดู นะครับ จอไม่ดับนะครับตอนนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเตือนว่าแบตโลนะครับแล้วมันก็จะตัดดับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ